โอสึสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่คลิป Pokemon Trading Card Game online กันอีกครั้งหนึ่งนะผม และ deck ที่เราจะมาเล่นวันนี้ก็คือ Sandaconda นะผม Vmax นะฮะ ท่าโจมตีที่จะใช้เป็นท่าหลักเลยเนี่ยคือ Sand Pulse นะฮะ1จี้ต่อสู้ทำ damage 60ใส่ตัวข้างหน้า แล้วก็สาบบน bench 20 นะครับผมอันนี้เป็นท่าโจมตีหลักของ deck นี้นะผมที่เป็นคอนเซปต์หลักของ deck นี้นะผม ทีนี้ปัญหาก็คือแบบเอ้ยมี Mew กัน Bench อยู่นี่แล้วแบบมันจะเก่งไหมนะผม ในตอนนี้ผมของโปเกมอนออนไลน์นะครับหรือของต่างประเทศเราได้มีการ rotation แล้วนะผมก็คือจะไม่มี Mew ต่อไปแล้วนะเป็นชุด Sword Shield อย่างเดียวนะครับซึ่ง Thai เราก็เร็วๆนี้แน่นอนนะครับผม ก็ต้องมีตามกันไปนะฮะ ซึ่ง พอไม่มี Mew กัน Bench แล้วเนี่ยทำให้การสาด damage เนี่ย สามารถกลับมาเล่นได้อีกรอบหนึ่งนะผม พวก deck ตีลง bench ก็ค่อนข้างที่จะกลับมาเก่งเลยทีเดียวนะผม อย่างเช่นพวกโจ ทันดาอะไรพวกนี้นะผม แล้วก็ยังมีท่าโจมตีที่2นะผม G-Max Cyclone นะ2ต่อสู้1ขาวทำ damage 180นะผม แล้วก็จัดพลังงานบนบอร์ดของเรายังไงก็ได้นะผมก็คือย้ายตัวนี้ไปติดตัวนู้นย้ายตัวนู้นมาติดตัวนี้ก็ได้นะผม วิธีการเล่นก็ง่ายๆเลยครับผมติดจี้ตีเถอะตีท่า1ไปเรื่อยจะตายก็ ถ้าตีท่า2แล้วก็จัดจี้บอร์ดบนบอร์ดใหม่ไปเล่นอีกตัวนึงแล้วก็เล่นอีกตัวอะไรประมาณนี้นะผมการใน deck ก็มีประมาณนี้เลยครับผมเล่น 4-3 แล้วก็เล่นท่าเล่นร่างของ Inteleon 4-4-3 นะผมเป็น Quick Shoot 2ใบแล้วก็หาของ1ใบนะผมที่เหลือก็อยู่ที่ประมาณนี้ การ์ดสำคัญอีกใบก็คือ Telescopic Sight นะผม Scope นะฮะ เป็น item ติดโปเกมอนนะผมการ์ดใบนี้บอกไว้ว่าเมื่อโปเกมอนที่ติดการ์ดใบนี้ผมทำ damage ลงบน bench ใส่โปเกมอน V หรือ GX นะครับผมจะทำ damage เพิ่มขึ้นอีก 30 นะฮะ หรือก็คือทำให้ deck เนี้ยผมตีโปเกมอน V V Max บน bench เนี่ย 50 เลยนะครับผมเรียกว่าต่อ damage ไปก่อนก็ได้นะครับแบบถ้าเกิดเขาตั้งตัวที่2อะไรเงี้ยตั้งแบบตั้งรอๆไว้แล้วก็ตีไปแล้วแบบตีไปเรื่อยๆแล้วก็ถ้าเกิดเขาเอาขึ้นมาแล้วก็ค่อยตีท่า2แบบแรงๆปิดเกมก็ได้นะครับผม อีกใบที่สำคัญเนี่ยก็คือเชอริลนะผมหรือก็คือโมมินะฮะโมมิบอกว่าเมื่อใช้ครับผมรักษาความเสียหายจากโปเกมอนพัฒนาร่างของเราทั้งหมดนะครับผม จากนั้นทิ้งพลังงานจากโปเกมอนที่ได้รับการรักษาความเสียหายจาก skill นี้นะผม ซึ่งไม่มีปัญหากับงูดินเราอยู่แล้วนะผมก็รักษาปุ๊บแล้วก็ติด1จี้แล้วก็ตีต่อได้นะผมประมาณนี้ครับผมการ์ดที่เหลือก็เป็นพวกการ์ดตั้งบอร์ดและที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วผมประมาณนี้นะฮะทีนี้เรื่องของ gameplay ไปดูกันเลยครับผม แน่นอนว่าต้องเริ่มก่อนนะครับผม ใน turn ที่แบบ ในอุดมคติเนี่ยก็คือเราต้องการจะ turn 2พัฒนาร่างงูแล้วก็ตีเลยนะครับผมสาด damage ไปก่อนนะฮะ โอ้ มือใช้ได้ไม่แย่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  แล้วโอ้โหมาจิตปะ เอ้ยมาจิตเล่นกับอินเทเหรอ หมึกเหรอ ดาเผา โอเคโอเค แล้วด้วยจุดอ่อนเพราะมันแพ้พืชเนี่ยมันเลยแบบไม่ได้อ๋ออ๋อ ดาเผาหมี โอเคโอเค อันนี้เจ็บ <laughs> คือมันจุดอ่อนมันแพ้พืชด้วยแหละมันก็เลยแบบไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะพืชก็ไม่ได้พอ rotate ไปแล้วไม่มีมะพร้าวไม่มี ลิงก็ what the fuck ไม่มีมะพร้าวไม่มีมันก็ตั้งลิงช้านะแมรี่แหละ มืออย่างนี้ <laughs> อืม ไม่อยากโวเท่าไหร่อะดิ แบบ อืม ขอแค่จี้อ่ะเมื่อกี้ขอแค่จี้อ่ะ เลเวลบอลก็ได้อ่ะโวหยิบจี้ เฮ้ยเขาก็มือไม่ได้ดีขนาดนั้นเหมือนกัน ขอจี้ขอแค่จี้ <laughs> เออโอเค สวยสวยสวย แล้วก็โวนี่หยิบสโคป อ๋อทิ้งไปหนึ่งใบ ลงไหมลงไหมอ่าฮะเนี่ยลง โวไหม ยังก่อน เก็บไว้เทิร์นหน้าได้ งูต้องตั้งอีกตัวไหม ไม่ขนาดนั้นแต่50ไปก่อนหลังๆอ่ะไอ้พวกโปเกมอนวีบน Bench อ่ะ <laughs> โมมิได้อะเลยไม่ค่อยอยาก ยังไม่ค่อยอยากรีบโบขนาดนั้น วอส จะเก็บเด็กเหรอหรือว่า อู้ก็นะ ตามภาษาหมีดาเพามือจะเน่าๆหน่อย เป็นปกติ แล้วก็พัฒนาล่าง ใช่หมีดาเพาค่อน มือค่อนมันค่อนข้างจะเน่านะค่อนข้างจะเล่นยากอยู่นะนิก คอนก็ได้นะ ไม่ติดไม่เป็นไร หมีดาวเขาเล่นยากจริงแหละ ตันต่อสู้นี่ว่า <coughs> มันเป็นจิตแต่นะ คือจี้มันแบบ จี้มันค่อนข้างจะขัดกันอยู่อะแต่ว่าถ้าเกิดแบบคอมโบติดมันก็โกงนะหมีดาเพาอะ มือเน่าจัด 60 130ไม่ต้องตี2ครั้งถูกไหม จี้ บอสหมีแหละ ติดจี้เนี่ยแหละ แล้วก็ตี เลยครั้งหนึ่งหมีตายอะฮะ นี่เหลือ80ไอ้นี่เหลือ60สาดอีก2ครั้งนี่ตาย อู้แต่หมีเขาต้องถอยลงไปแล้วโดดขึ้นมาใหม่ถ้าเขาจะตี105ตีไอ้นี่เลยวะ ที่เขาตีลงหลังแหละ2ไพ่ เออตีสาม จี้อ่ะ ตีอัดให้ตายตายปะวะ108หรือ107เออตายตาย แล้วก็ตีอัด damage ตายแล้วก็ เขาต้องสลับขึ้นมา ดึงนี่มาตี อ๋อ ฮะ นั่นนี้ เดี๋ยวนะ100เหลือ100 106ถูกไหม เงย103ก็ตีไม่ตายอยู่แล้วถูกปะ103ใช่ใช่ใช่ไม่มี damage สะท้อนก็ Bird Keeper กลับเอานี้ขึ้นมาเออ หยิบ Quick Ball ไม่อยากทิ้งเชือกอะทิ้งจีทิ้งนี่แหละ หางูอีกตัวเออ ก็ติดจี้นี่ เดี๋ยวนะ50 50 50 50 10ใช้น้ำหอมหยิบไอ้นั่นออกมาได้นะ หยิบอินเทเลียนยิง เห็นไหมไอ้นี่เธอไอ้เนี่ย คือเธอหน้ายังไงก็เอาการันตีตายอ่ะ เดี๋ยวนะ ไอ้นี่60ไอ้นี่80 80 60 6 50โอเค จิ้มนี่ เอ๊ะ เออใช่ตีศาสตร์ก็ได้นะ ตอนแรกที่บอกจะตีเอาตายใช่ไหมแต่ว่าตีศาสตร์ก็ได้แหละ ว่า เขาไม่มีทาง one shot เราได้อะ มีเยอะมากก็ลงขึ้นไป ลงกลับขึ้นมาใหม่105ดาวเพาอย่างมาก103 เออ damage ไม่มี เกลี้ยง เออแล้วก็จบละตีศาสตร์เก็บ4ไพ่ นั่นแหละ อืม เด็กหมึก เออ วันควิกวัน หยิบงูควิกวันหยิบนี่ ที่ติดงู โบ ข้างหน้าโว หยิบล่างหยิบอินเซนต์โวหยิบป้า ใช่ไหมแล้วก็ลุ้นป้าเอา ว่าจะออกไหม อุ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย อย่างนี้ หนี ลง โวป้าตีได้เลย หยิบอินเซนต์ แล้วก็โวหยิบงู แล้วก็โว หยิบ ป้า แล้วจั่ว แล้วบอลตั้งอีกใบ วัตถุพีกก็ติดหนีฟรีเขา <coughs> ก็ตีศาสตร์แปะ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  ตาน30นี่ เหนื่อยจริง เหมือนจะง่ายแต่ยากอยู่อันเนี้ย อือหือ ไม่ตาย แล้วก็ โมมิ อ่าฮะ ติดจี้ ลงนี่ ยูโวหยิบ อินเซน แล้วก็เอาอินเซน หยิบควิกชูดอ่ะฮะ60 70 80อันนี้มัน60ใช่60 70 8 60 40เทิร์นหน้าตีตายได้ ก็ ควิกชูดยิง นี่ ถูกปะ เออ อือหือแล้วก็นี่ตีศาสตร์เก็บหนึ่งก่อน เทิร์นหน้าบอสมาตี100จิ้มนี่60แล้วก็เทิร์นหน้าก็ตี3ไพ่อ่ะฮะ ไม่ได้3ไพ่ละ จริงๆลากหมึกมาตีก็ได้นะ แล้วก็จิ้มหมึกลากหมึก ไม่ต้องตีซินทิโนละอย่างงี้ กว่ามันจะตายแต่ละตัว เหมือนจะได้เปรียบแต่เสียเปรียบ <laughs> สี่ สี่ ร้อย 200บอสหมึกมาตีแหละ จิ้มหมึก แล้วก็ตี แล้วก็ turn หน้าจะคิบานะได้ นี่ตายคิบานะโว เออ แต่ละตัวกว่าจะตาย เหลืออีก4 turn หน้าตี10เข้า30ไม่ตาย20 20 20โอเค ตีนี่ ตึ๊บปึ๊บ turn หน้า ลากมาตีอีกตัว แล้วก็ตีตีโอเค ได้ละ ถ้าไม่โดนแบบตู้มเดียวตายนะ <laughs> เออวะ เอ้ย ตายได้เนี่ย เดี๋ยวก่อน มัน4 8 4 3 2ตายได้นะเนี่ย หยิบจี้มาติด แล้วก็ หยิบบอส ถูกไหม ใช่ หยิบจี้ หยิบบอส โบ ถ้าจิ้มนี่เธอนี่ตาย จิ้มนี่ จิ้มให้ตายเลยดีกว่า เดี๋ยวตัดการ์ดจั่วเข้าไปหนึ่งอ่ะ ก็คุ้มอ่ะ ในทันนาก็3ตัวนี้ ไอเนี่ยตีไม่ตายดีแล้ว ปล่อยไว้ เขาต้อง8ใบอ่ะ ต้องแบบ full hand อ่ะ ถ้าไม่ full hand ยังไงเราก็ไม่ตาย วัดเอาอะ ถ้าเขา full hand เราก็แพ้ ถ้าเขา ไม่ full hand เราก็ชนะเลย ไหวปะวะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน 1 2 3 4 5 6 7 8 ต้อง full hand อะ วัดกัน turn เดียว turn สุดท้าย ติดก็ตาย ไม่ติดก็ชน วัดกันอะเอ้ย 1 2 4 6 7 ไม่พอละ จบละ ตีตีตี เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ ใช่ใช่บอสชินชิโน่ออกมา ตี แล้วก็สาดชินชิโน่กับคารามาเนโรตาย ฮ่า <laughs> จุกจุกอยู่ <laughs> เนี่ยจบแล้วจบแล้ว บอสชินชิโน่มาตี เออ นะ เดี๋ยวเผื่อไม่ตาย เดี๋ยวเผื่อไม่ อ่ะ <laughs> เอาการันตีอ่ะ ไป เออ เรียบร้อย โอเค <laughs> เหมือนจะชนะทางเดี๋ยวแพ้ทางอะเนี่ย <laughs> ก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะผมมา deck งูดิน Sandaconda Vmax นะครับผม คือผมรู้สึกว่า meta แบบช่วงนี้แบบมันค่อนข้างจะเกลื่อนอะไอพวก deck ตัวเล็กมันค่อนข้างจะมีหลาย deck อยู่นะที่แบบเล่นได้อะไรอย่างนี้ แล้ว ก็ พวก ตอนนี้ดาเพาของอิงเนี่ย สังเกตว่าดาเพาเริ่มกลับมา ก็ถ้าเกิดดาเพามันกลับมามากๆเนี่ยมุเกนก็จะอาจจะมุเกนก็น่าจะกลับมาได้นะ ผมว่า แต่มุเกนน่าจะยากตรงไอ้เนี่ยแหละ Path to Peak เนี่ย ยากมันน่าจะยากตรงนั้นแบบตรงที่ไอ้แต่ที่ใบนี้ยังอยู่อะมุเกนก็เล่นยากแหละ แต่ถ้าเกิดมันกลับมาเกลื่อนจริงๆ งูก็ค่อนข้างจะเก่งอยู่นะแบบกับมุเกน เพราะมุเกนหลังๆ V ค่อนข้างจะบน bench ส่วนใหญ่จะเริ่มเป็น V Max เอ้ย V ซะส่วนใหญ่ละ ใช่แบ็กกี้โคแบทไลพาดประมาณนั้น ก็ถ้าคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกด้านล่างนะแบบมีปรับแต่งตรงไหนที่คิดว่าดีกว่า หรือคิดเห็นยังไงก็พูดคุยกันในช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้นะผมมาสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนนะผม บ๊ายบาย